ฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม ฟิล์มคุณภาพจากสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมแจ็คกุนซือคาสปานะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม นะครับที่ร้านกุนซือคาสปาให้บริการแล้วก็มีสต็อกพร้อมติดตั้งนะครับ เราก็มาดูกันว่าฟิล์มกรองแสงที่เราพร้อมให้บริการนะครับ มีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอเกริ่นถึงแบรนด์ สาม เอ็ม นะครับ ก็เป็นแบรนด์ global brand ที่เพื่อนๆรู้จักกันอยู่แล้วครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ product ต่างๆ มากมายนะครับ และ สาม เอ็ม นะครับ ก็จะมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์นะครับ ก็คือเป็น สาม เอ็ม Automotive Film นั่นเองนะครับ และเรามีให้บริการพร้อมติดตั้งนะครับ ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ดังนี้รุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม Smart Series ฟิล์มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มสีดำไม่มีส่วนผสมของปรอทนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองจากด้านนอกและด้านในนะครับ มีความเข้มเท่ากัน ลดความร้อนและสามารถป้องกันรังสีความร้อนได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฟิล์มตัวนี้จะป้องกันความร้อนได้ไม่มากแล้วก็ไม่ดีเท่าฟิล์มเซรามิกนะครับ แต่ฟิล์มของ สาม เอ็ม รุ่น Smart Series นะครับ ก็จะป้องกันความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มสีดำย้อมสีทั่วไป ซึ่งฟิล์มรุ่น สาม เอ็ม Smart Series นี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นฟิล์มสเปคที่โชว์รูมจำหน่ายรถยนต์นะครับ ติดตั้งให้กับรถลูกค้า ตั้งแต่ตอนที่คุณออกรถ ซึ่งฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่เราเรียกกันง่ายๆว่าฟิล์มเกรดโชว์รูมนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาในการติดตั้งตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระจกรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รุ่นต่อมานะครับก็จะเรียกว่าเป็นฟิล์มเซรามิกยอดนิยมเป็นรุ่นเรือธงของ สาม เอ็ม เลยนะครับ ก็คือฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกแท้รุ่นยอดนิยมนะครับ โดดเด่นเรื่องทัศนวิสัยที่ชัดเจนตอบโจทย์เรื่องฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับ เนื้อฟิล์มผลิตด้วยอนุภาคนาโนโมเลกุลเซรามิก ไม่มีส่วนผสมของโลหะ ซึ่งทำให้ไม่รบกวนสัญญาณของ จี พี เอส Easy Pass นะครับ สามารถป้องกันความร้อนได้ดีกว่ารุ่น สาม เอ็ม Smart Series นั่นเองนะครับ ซึ่งฟิล์มตัวนี้สามารถป้องกันความร้อนได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และป้องกันรังสี ยู วี ได้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะโดดเด่นเรื่องความมืดนอกสว่างในนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวต้องฟิล์มรุ่น สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear เลยล่ะครับ ราคาติดตั้งทั้งคันนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดรถนั่นเองนะครับ และฟิล์มรุ่นต่อมานะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของ สาม เอ็ม เลยนะครับ จะมีชื่อรุ่นว่า สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มแบบนาโนเทคโนโลยี ฟิล์ม Crystalline นะครับ ก็จะโดดเด่นเรื่องของฟิล์มใสที่กันร้อนได้สูงนะครับ ใครที่ชอบฟิล์มใสๆกันร้อนสูงต้อง สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ตัวนี้สามารถกันร้อน จากรังสีอินฟราเรดได้สูงสุด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าจะกันร้อนได้ดีที่สุดในตลาดของฟิล์มกรองแสงแล้วละครับ และฟิล์มตัวนี้นะครับก็มีความคมชัดที่สูงฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ถ้าคุณเน้นเรื่องของคุณภาพในการกันความร้อน และเป็นฟิล์มใสที่ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline นะครับ ราคาติดตั้งก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท จนถึง สี่หมื่น บาท ขึ้นอยู่กับขนาดรถนะครับ และนี่นะครับก็คือฟิล์มทั้ง สาม รุ่นที่เราร้านกุนซือคาสปา มีให้บริการนะครับในแบรนด์ของ สาม เอ็ม Automotive Film นะครับ ส่วนการรับประกันของฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับ ทุกรุ่นเรามีการรับประกันให้ทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ เป็นการรับประกันฟิล์มลอกล่อนบวมพอง หรือว่าเปลี่ยนสีนะครับ เรารับประกันเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยนะครับ ภายในระยะเวลา เจ็ด ปีนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของคุณภาพในการติดตั้งฟิล์มกรองแสงกับที่ร้านกุนซือคาสปานะครับ เรามาจากการเป็น car detailing นะครับ เราก็จะมีความใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่ก่อนการติดตั้ง ตอนติดตั้ง และหลังจากการติดตั้งนะครับ ก่อนการติดตั้งนะครับ เราก็จะมีการนำรถของคุณไปล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายใน เพื่อในเวลาที่ทำการติดตั้งนะครับ ก็จะทำให้ลดโอกาสในการเกิดฝุ่นบนชั้นฟิล์มนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการติดตั้งนะครับ เราก็จะเลือกช่างที่มีประสบการณ์ มีคุณภาพ เน้นงานที่เนี้ยบติดฟิล์มกรองแสงแบบสวยๆนะครับ และการติดตั้งนะครับ เราก็มีการ protect ป้องกันความเสี่ยงที่จะทำให้รถคุณเสียหายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผ้าการคลุมเบาะปกปิดวัสดุต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้วัสดุต่างๆเสียหายนะครับ มีการ protect ให้อย่างดีเลยละครับ ส่วนหลังการติดตั้งนะครับ เราก็มีการทำความสะอาด cleaning เก็บความเรียบร้อยในคราบต่างๆที่เกิดจากการติดตั้ง ทำให้หลังจากติดตั้งไปแล้วคุณได้ฟิล์มที่ใหม่รถคุณสวยสะอาดอีกด้วยล่ะครับ และสุดท้ายนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เลือกจะเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงหรือติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้กับรถยนต์ของคุณใหม่นะครับว่า จะเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มเท่าไหนดีนะครับ ก็เรามีเทคนิคแนะนำง่ายๆนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ถ้าคุณเน้นขับกลางวันมืดนอกสว่างในป้องกันความร้อนสูงๆนะครับ ก็จะเน้นเป็นบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเน้นขับกลางคืน แต่เน้นเป็นฟิล์มดำนะครับ ก็เป็นบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคในการเลือกติดตั้งความเข้มของฟิล์มกรองแสงอย่างง่ายๆกันนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ขอฝากร้านกุนซือคาสปา และช่องทางการติดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ Official หรือจะเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับ เข้ามาเลือกชมความเข้มของฟิล์มกันก่อนนะครับ โอเค ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าจะเลือกติดฟิล์มก็เลือกฟิล์ม สาม เอ็ม และติดตั้งที่ร้านกุนซือคาสปานะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ